ไม่พอ
ซื้ออะไรไม่พอ
นู่นจดรายการไหนกระดาษขาวมีอยู่ตรงไหน
ขาดเท่าไหร่ขาดอะไรอะ
กระดาษขาว
เนี่ยให้หลวงพี่มาหาช่วยจัดการ
อืม
มูลค่าทั้งสิ้น เจ็ด
790
ร้อยเก้าสิบบาท
ประมาณราคารวมอันนี้ซื้ออะไรเพิ่มอีกจ้านี่
ซื้อเพิ่มคิดเมื่อตอนเย็นคิดไม่ถึงอ่ะว่าจะจดไว้แล้วอ่ะ
ประมาณราคารวม
มันก็ไม่
อืม
มันก็คิดไม่ทันคิดไม่ถึง
เป็นลูกฟูกครัวไมค์ สปีกคอนสัญญาณเสียงตัวเหลี่ยมกั้นอันนี้เราต้องเพิ่มอีก790ใช่ไหม
อืม
เพิ่มตังค์อีก
อันนี้ประมาณราคาคร่าวๆคร่าวๆให้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอตัวที่ให้ซื้อไปซื้อน่ะซื้อมาอย่างนี่เหรอ
นี่นี่นี่
นี่
ครับ
ทำไมมันเล็กๆอย่างเงี้ย
โอ้โหแหม
โอ้ก็บอกไว้ให้ใหญ่มันก็3,000
งบ 4,000
นึกว่ามันเป็นตู้ขึ้นมาเป็นชั้นๆ
สาม
โอ้โหด็อกเตอร์อันนั้น
อย่างเงี้ย
โอ้
7,000 8,000แล้ว
<laughs> อันนั้นไม่ใช่ราคาเล่นๆนะ
ที่มันเป็นตู้นะที่มันเป็นชั้นวางอย่างเงี้ย
เข้าใจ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 
มันไม่มีเหรอ
เป็นตู้เก็บของเฉยๆนะ
เออตู้ใส่ตัวเนี้ย
หมายถึงเหมือนตู้เสื้อผ้าหรือเปล่า
หรือไง เออเหมือนตู้เป็นชั้นเราวางรองเท้าอ่ะ
เราเข้าใจว่าเหล็ก ไม่ได้
ใช่ไหม
งานเข้าเลยโอ้
ฉันหมายถึงเป็นตู้ชั้นๆนะ
ตู้เสื้อผ้าไอ้แบบเหมือนตู้เก๊ะตู้อะไรนะ
เออ เออตู้ชั้นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เอาตัวเนี้ยแหย่เข้าไปแหย่เข้าไปแหย่เข้าไปเป็นชั้นๆอย่างเงี้ย
ใหญ่เข้าไป
มีไหม มันมีไหม
มันมีแต่มันต้องมาเจาะรูให้สายออกไปอีกแหละ
อืม
เข้าใจไหมฮะข้างหลังข้างหลังตู้อะ
เรา เราเราจะทำยังไงว่าเดี๋ยว ฉันไม่เข้าใจอันนี้
ก็เนี่ย
อันเนี้ย
ตัวเก่าใช่ไหม
อันนี้แหละอันนี้แหละ
หากุญแจมาล็อก
เนี่ยใส่ไปให้แล้ว
เพื่อไม่ให้ฝุ่นมันเข้าใช่ไหม
เออเออเออ
พอเวลาฝุ่นมันไม่เข้าเนี่ยมันจะใช้ได้นานอย่างเงี้ย
อืมอืมเข้าใจ
แต่ถ้าฝุ่นมันเข้าปุ๊บมันจะพวก
แต่ทีนี้ ความหมายของโยมนี่ก็คือว่าโยมอยากได้ตัวที่เป็นชั้นๆวางเป็นชั้นหนา เข้าใจไหม
ตู้ เหมือนตู้เฟอร์นิเจอร์นะ
เหมือน
เออเออ
เหมือนตู้ไอ้ตู้เหล็กที่วางของขายของ
เออตู้เหล็กอะวางเป็นชั้นๆอย่างนั้นอะมีไหม ต้องซื้อมาเพิ่มอีกแล้วเนี่ย ไม่ถูก
อันนี้ประมาณราคาให้คร่าวๆแต่ราคาจริงมันน่าจะอาจจะเพิ่ม
เราต้องซื้ออะไรเพิ่มฮะ
อันนี้แหละรายการที่เขียนให้
นี่แหละเดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปสั่งอีก
อืมดูชั้นให้โยมด้วยอะตอนเนี้ยมันโอเคใช้ได้แล้วโอเคเข้าใจ
โอเคใส่ power เออ
แต่ว่าอยากได้ตัวไปดูชั้นๆให้โยมหน่อยสิ
เอามาเก็บอะไรครับ
ก็เนี่ยเก็บพวกนี้แหละ ชั้นๆอ่ะ ให้มันเป็นชั้นๆอ่ะ
เอามาตั้งไว้ที่นี่เหรอ
เออ
อ๋อ
เหมือนไม่อยากให้มันอยู่แบบนี้แบบนี้อยากให้มันเป็นแบบชั้นอันเดียวเลยที่วางอันเดียวเลยอย่างนี้นะ มีไหมสามารถทำได้ไหมเป็นชั้นไม้ก็ได้
ชั้นวางเครื่องเสียงลองพิมพ์หาชั้นวางเครื่องเสียง
เออเป็นไม้ก็ได้เป็นไม้ที่เราไปไอ้เก้าร้อยหรือ1,500อย่างนั้นก็ได้อาจารย์
ชั้นวางเครื่องเสียง เขาไปเห็นตามงานบ้านแถวๆชนบทมั้งไอ้ชั้นวางเครื่องเสียงไอ้
เออเอองั้นแหละ
stand สูงๆเนี่ยบ่
เออเออนั่นแหละ เอาเป็นไม้ก็ได้
เราก็เฮ็ดตู้
ให้งบหลวงพี่มาหาทำไม้เอาไม้ไอ้ซื้อไม้ไอ้อันนั้นอ่ะ
เฮ้ยมันยาก
ตัดก็ได้ถ้าจะทำ
มันเฮ็ด
ไม่โยมเคยเห็นที่เวลางานเทคโนเห็นไหมงานเทคโนที่ท่านอาจารย์ไปขี่รถไปดูที่ร้านขายเฟอร์นิเจอร์อะ ขายเฟอร์นิเจอร์ที่มันเป็นพวกไม้อะโยมเห็นอยู่ไอ้1,500 2,000 3,000อะไรนั้นนะที่มันเป็นไม้ตัวรางใหญ่ๆหน่อย
เป็นไม้เหรอ คือจะเป็นเหล็กแบบที่เขาวาง
ถ้ามันเราไม่มีเหล็กเราก็เอาเป็นไม้ก็ได้เอาเป็นชั้นๆก็ได้ อย่างเงี้ย